สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ พี่น้องค่ะ สิพาไปเบิงบักทันบ่ อีแม่เพิ่นเก็บบักทันนะคะ บักทันหรือบักสีดา บักสีดา โอ้ย เน่าจ่อย โอ้ หมดเจาะ
มันเน่าบ่เห็นบ่
โอ้ งานเอามันเน่า โอ้ ผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ ตัวนี้มาลุ้นกัน เออ หนอน หนอนเจาะนี่คือมันปลอดสารพิษเนาะ บ่ได้ฉีดยา
มันหลายอยู่เด้ มันห่วง เห็นบ่ ขนมกาแฟออกลูกมาเป็นบักสีดา
เออ เนาะ แต่ทั้งเธอมันกินได้อยู่ เก็บไว้ มันต้องเอาถุงพลาสติกห่อดีๆ ว้าว นี่
กาแฟออกลูกมาเป็นบักสีดา
โอ้ย ว่าบ่ได้เด้อค่ะตัวนี้ โอ้ย หน่วยใหญ่แฮงนะคะ บักสีดาพันธุ์อีหยังเนี่ย
ตัวนี้กิมจู
พันธุ์กิมจูนะคะ หน่วยใหญ่แฮง
กิมจูหวาน มันมีอันหงเป่าซื้อต้นหนึ่ง
โอ้ย ตัวจริง เป่าซื้อ หงเป่าซื้อ
นี่สีแดง
นี่เด้
ใส่แดงหวาน
ตัวนี้ธรรมดาแม่นบ่ พันธุ์กิมจู
กิมจูก็ธรรมดา กิมจูนี่ กิมจูฝายนั่นดิ
กิมจูกับกิมจูฝายมันต่างกันจังได๋
ก็คือเนี่ย ตัวนี้มันเอา
มันเอา มันยังเขียวอยู่ มันยังเขียวเข้มอยู่นะคะ ตัวนี้ มาเบิ่งตัวนี้
ตัวนี้ไปเลย ออกดอกแล้ว
โอ้ย ยังหน่อยอยู่
แต่ว่ามัน
มัดไว้คือกัน
อันนั้นนะ มันอันห่วง
มื้อนี้ได้จักหน่วย ได้สี่หน่วยแม่นบ่แม่ ได้สี่หน่วย แต่ว่ากินได้ประมาณสองสามหน่วยนะคะ
อีกหน่วยหนึ่งก็เน่า
อีกหน่วยหนึ่งมันเน่า
ไปเบิ่งบักอันนั้นติล่ะ
บักหยัง
ต้นใกล้ๆนั่นน่ะ ฮะ ไอ้เชอรี่น่ะ เชอรี่หลายเด้อ
มันออกหน่วยติ เออ เออ ของหยา ทางยางทางไป เออ นี่เด้พี่น้อง อุ้ย หมาใครนี่ โอ้ย นี่เด้ นี่นะคะพี่น้องคะ บักเชอรี่ เราเก็บไปฝากครูไก่กับแม่โดม ถ้ามันสุกทานตอนมื้อกลับ นี่ พี่น้อง บ่ได้ใส่สารนะคะ หนอนเลยเจาะ แต่ว่าแซ่บแซ่บอันนี้กินนำแจ่วนะคะ กินนำเกลือ พริกเกลือสีแซ่บเด้อว่าบ่ได้นะคะ แต่ต้องมันสีแดงซะก่อนเด้ กลับมาบ่ทันมีอีหยังสุกให้กินอยู่ มีแต่บักสีดา เอ้ย บักสีดาสุกมาหั่นนี่ นะ หน่วยใหญ่แฮง กล้องโฟกัสสิลูก กล้องโฟกัสไหม โอเค โฟกัสอยู่นะคะ โฟกัสอยู่ นี่ก็มาตุ้งมาติ่งนะคะ หน่วยกำลังตะออแตะแอะ นี่ ใหญ่ส่ำนิ้วโป้เด้อค่ะ เอ้ย นิ้วชี้แล้วเด้อค่ะ ว่าบ่ได้เด้อค่ะนี่ ใหญ่ส่ำนิ้วชี้เด้อนี่ พี่ กำลังเลี้ยวหาหน่วย โอ้ นี่เด้อค่ะ กำลังเป็นหน่วย ว้าย บักหลายเลย ว้าย หลายแฮง สูงหลายก็บ่ดี เตี้ยๆ น่ะดีแล้ว นี่เด้ โอ้ย ไกลๆ มือหนึ่งก็เหลียวบ่เห็นเนาะ อีหยัง กิ่ว มาเฝ้าเฮา เดี๋ยวกล้องมันบ่โฟกัสนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวพาเหยียบมาทางพี้ ทางพี้ก็มีนะคะ บักเชอรี่นี่ เห็นว่ามัน เดี๋ยวเบิ่งบักเชอรี่ก่อน เชอรี่นะคะ มาแค่ อยากปลูกบักเชอรี่ เพราะว่ามื้อนั้นไปซื้อขนมปังอยู่ร้านที่มัก ร้านประจำเนาะ บัดนี้ หน้าบ้านเพิ่นมีบักเชอรี่ ไปเก็บบัดนี้ ไปซิมเบิ่งเอามักบัดนี้ ก็เลยให้แม่หามาปลูกนะคะ กินน้ำพริกเกลือเนาะ แซ่บเนาะ เกลือจังซี่
ซี่หลายเห็นบ่
ตอน
สุกมันจังสิเห็น
หายแล้ว
ตอนดิบมันหาบ่เห็น
ต้นใหญ่ ต้นใหญ่หลายๆ ก็เอาบ่ถึง มันสูง
หลังบ้านมีสามต้น
แต่ว่าตัดออกหมดแล้ว
อยู่ใกล้คอกงัว นี่ก็ต้นลำไย
โอ้ นี่ต้นลำไยติ
ต้นลำไย
นึกว่าละมุด เอาวะ กล้องมันบ่โฟกัส อ่ะ โฟกัสแล้ว
โอ้ ละมุดอยู่
อันนี้ต้นลำไยนะคะ
มาเบิ่งนี่ สาปลา
เบิ่งหยัง โอ้ ปาด นี่บ่
ตะกี้เลี้ยงปลานิล
ตะกี้เลี้ยงปลานิล
เดี๋ยวนี้ปลาหมด
กลายเป็นงูบ่
บ่แม่น เดี๋ยวนี้มันหมด ปานก็สิเอามาปล่อยใหม่อยู่
มันตายบ่
มันสั่งเพิ่นอยู่ กินนำ ตายนำ เพราะว่าไปเอาปลาตัวนั้นมาลงบัดนี้
มันเป็นผักบุ้งนะคะ อันนี้มันเป็นผักบุ้ง
ผักบุ้งแก้ว
ผักบุ้งแก้ว
ความเลิกก็บ่ถึงเมตร ความกว้างก็ประมาณ 60 70 เซน 70 80 เซนอยู่ดอก
แม่เพิ่นเอา
ขุดเอง
ครับ
ขุดตากแดด
เอา คือบ่จ้าง
บ่จ้างใช้ เอาคันฮ่มมากาง คอยขุด มันมีแดดร้อนๆ
คันฮ่มมากาง
เออ
ขุดเอง
ลมปลิวคันฮ่ม
หมามานั่งเฝ้าปะ
ไปหัวคือหยัง หมาก็นั่งเฝ้า นั่งนี่แหละ อาหารมันยังเอาปลา
เอาไว้ถ้าเลี้ยงตอนมันมา ตอนเลี้ยงใหม่
ปลามันก็บอกม่วงสามฤดู
ตะกี้แม่เคยเลี้ยงปลานิลแม่นบ่
ปลาดุก ปลาดุกใหญ่เด้อ
เนี่ย ปลาดุกใหญ่
บ่ ตอนอยู่ข้างบ่อแหม เฮ็ดบ่อปูนนะ เลี้ยงปลาดุกบักใหญ่เลย ปลาดุกรัสเซีย แต่บ่อนี่เนี่ยเลี้ยงปลานิล
เออ บ่อนี่เลี้ยงปลานิล
เลี้ยงปลากินพืช ตอนนี้เลี้ยงปลากินแบบนี้
ใส่ต้นบักม่วงมันก็อีหล่าลืมนะ
นี่ม่วงมัน
นี่ต้นบักม่วงมัน
ต้นก็ต้นม่วงมัน
เพราะว่า
บ่แม่น เบาไต้ เบาไต้ ต้นนี้ก็ต้นนี้ม่วงมัน
ต้นนี้
ต้นนี้นะคะ เขียวเสวย
กับต้นนี้
ฟ้าลั่น
ฟ้าลั่น บักม่วงมัน
ต้นนั่นไอ้
สีทอง สีเขียว สีเหลือง
น้ำดอกไม้สีเขียว ต้นคือน้ำดอกไม้สีทอง
ยามใดมันสิออกหน่วยให้กิน
ก็สิออกไอ้เกี่ยวข้าวแล้ว
เกี่ยวข้าวแล้วเดือนใด พูน
พฤศจิกา ธันวา บาดมันก็สิได้กินช่วง
หน้าหนาวพุ้น เขาเกี่ยวข้าวหน้าหนาวแม่นบ่ ได้กินหน้าหนาวนะคะ แต่ว่าหน้าหนาวอีหล่าออกงานแล้วบ่ได้กิน
ก็ได้กินอยู่เด้ ก็เอาไปส่ง
เออ ได้กินตอนนั้น บ่หมายถึงว่าบ่ได้มาเด็ดกินอยู่ต้นมันแหม
ต้นมัน
เด็ดกินอยู่ต้นมันจั่งแซ่บ ยำแล้วก็กิน
มาเฮ็ดบุญเด้ อาจจะได้มา
บ่ เฮ็ดบุญหาเอื้อยนะคะ หาพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะคะ แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเดือนใดนะคะ
อาจจะมกราหรือมีนา 2 เดือนสำคัญ
บ่มกราก็มีนานะคะแม่ว่า พูดไอ้แป้งคนแก่ไปใส่ ไปไสเย้ ไปไหนคะ เดี๋ยวบ่เห็น
ซื้อไข่กระปุกไว้ไปกินอยู่ดอก
เอาไว้เฮ็ดแนวกินเนาะ มีแต่ปลูกแนวอยากแนวกินนะคะ กินได้ทุกอย่างยกเว้นใบ ใบบักม่วงกินบ่ได้ อีหยังอันดอกสีม่วงๆ อะ เฮาเห็น
ผักตบ
ผักตบชวาบ่ ปาด
ผักบุ้งแก้วก็ไปผัดได้เลย
กินได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อันตอนปล่อยปลานั่น ปลากินหมด
ผักบุ้งตาย
ผักบุ้งตายเทิงแหนแดง เห็นบ่
เออ
แหนแดงไว้ แต่ว่าเอาปลามาลงมันก็สิได้กิน
กินแหนแดง
กินแหนแดง กิน มันดก เบาไตนี่ดกคือหยังนี่
นี่บ่ ผักแม่ปลูกจักปีแล้วนี่
ปลูกคือเก่า แม่สิไปเฮ็ดต้นสูง แม่สิเฮ็ดให้มันต้นเตี้ยๆ
ให้มันหลากขี้ดินคือจั่งตอนนั้น
เพราะว่าเจ้าของคนเตี้ย
เอามาจั่งเอาง่ายเนาะ
อันโรงเรียนแบบเอาเงินอุโมงค์คนแคระ
ต้องก้มอย่างเดียวถึงจะอันนี้ได้
ต้องนอบๆ
เอาหญ้าอันนี้ว่าอันเอาถิ่ม
โอ้ย มันสิขึ้น แม่เอาขึ้นมาหนีไปนี่ให้มันตาย
เอามันเหี่ยวแล้ว
เหี่ยวจะได้เขียวเด้อ
แล้วก็ตายหรอก
เขียวบานก็คือติดดินหรือว่ามันก็ติด มันก็แพร่ มันดก
โอเคค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ